ภาพที่3นี่คือปิดตาหมดทุกคน ไม่รู้อะไรเลย ดูจากข้อเท้าน่าจะเบอร์3อะถ้าดูจากข้อเท้าอันนี้ดูเหมือนโปรเนาะวิเคราะห์เหมือนโปร ภาพนี้เหมือนบอลน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ปาเตใช่ไหมน่าจะเอาบอลยากน่าจะอยู่ประมาณแบบหมายเลข2หมายเลข3นะไม่น่าอยู่หมายเลข1แต่สายตามันก็มองหมายเลข1อยู่ ยากจังเลยเพราะว่าแมตช์นี้ไม่ได้ดูอ่ะอันนี้เหมือนกับอีกคนนึงมงก็จะเหมือนเป็นเลข1ซาร่ามองเลข2แต่หมายเลข78ก็เหมือนกับเหมือนมงไปโดนเขาอ่ะก็ตัวยวบนิดนึง เอาเป็นหมายเลข3แล้วกันอ่ะ
มาครับทายตำแหน่งลูกบอลครับเกมนี้อาจจะยากบ้างง่ายบ้างครับลองมาเดาดูครับมาเริ่มที่ภาพที่หนึ่งครับ
โอเค จริงเกมนี้ยากดูยากมาก ภาพแรกบอลน่าจะอยู่ตำแหน่งถ้าดูจากสายตา2ไม่น่าใช่ หรือว่า2วะหม่งไปแล้วหม่งไปไหนวะเนี่ย นี่คือบอลจังหวะสุดท้าย น่าจะหม่งไปก่อนแล้วนี่ก็เหวอใช่ไหมถ้าดูจังหวะสุดท้ายไม่รู้ว่าคนหม่งหรือว่าคนเตะ ถ้าเตะก็คือ3ถ้าหม่งก็2เฮ้ยดูจากข้อเท้าที่พลิกแบบนั้นน่าจะเป็นเบอร์3เพราะว่าข้อเท้ากำลังพลิกอยู่เพิ่งเตะไป
ตอบเบอร์สามนะครับ
เราเบอร์3
เฉลยครับ เบอร์สองโห
เบอร์ 1 เบอร์
ที่เราลังเลเมื่อกี้เลยครับ
โอเค
ภาพที่สองครับ
เป็นคนมง ภาพที่2
สายตาแต่ละคนนี่
เบอร์3ไม่น่าใช่ ถ้าดูจากสายตาก็น่าจะเป็นเบอร์1เดาว่าเป็นเบอร์1
เบอร์หนึ่งนะครับ
อันนี้ยากเบอร์1
เฉลยครับ เบอร์หนึ่งถูกต้องครับ
เบอร์1
ภาพที่สามครับ
ภาพที่3นี่คือปิดตาหมดทุกคน ไม่รู้อะไรเลย ต้องดูจาก ข้อเท้า
อยู่ที่ว่ายิงไปแล้วหรือว่ายังไม่ยิง
น่าจะเบอร์3อะถ้าดูจากข้อเท้าอันนี้ดูเหมือนโปรเนาะวิเคราะห์เหมือนโปรเพราะว่าข้อเท้ามันบิดแบบเหมือนสุดแล้วอะ
เหมือนลูกมันออกไปแล้วใช่ไหมครับ
สุดแล้วลูกออกไปแล้วดังนั้นมันไม่น่าจะอยู่ที่1 2เนี่ยมันน่าจะแบบ จริงๆก็2กับ3นี่แหละแต่ว่าถ้าเดาน่าจะ3เพราะว่าเหมือนเตะงัดบอลน่าจะ พุ่งไปข้างล่างมากกว่า
เบอร์สามครับ
เบอร์3
เฉลย ถูกต้องครับ
นี่ วิเคราะห์แบบโปร
<laughs> วิเคราะห์แบบมือโปร ภาพที่สี่ครับ
ภาพที่4ถ้าดูสายตามัน อยู่ที่ประมาณ2 1 2 3ได้หมดเลยสายตาดูไม่ได้เลยหน้าเท้าน่าจะออกจากแรชฟอร์ด น่าจะเบอร์2เพราะว่า เหมือนแรชฟอร์ดเป็นคนเตะออกไปแล้วก็บอลน่าจะไปโดนเท้าเบอร์27แล้วก็ตกใจหันไปดูอุ๊ยบอลโดนเท้าประมาณนั้น
โอเคตอบเบอร์สองนะครับ
วิเคราะห์แบบ
วิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเบอร์สองใช่หรือเปล่า เบอร์สามครับไปแล้วครับ
ไม่ใช่ บอลไปแล้ว
ลูกนี้รู้สึกจะเป็นประตูของเรดฟอร์ดด้วยนะครับเนี่ย ภาพที่ห้าครับ
ภาพที่5
รู้เลย
ภาพที่5ถ้าดูสายตาซาร่าก็หมายเลข2
เฮ้ยซาร่า
อ๋อแต่ว่าลูกนี้มันเพิ่ง จำได้ว่าโหม่ง ยากจังเลยเพราะว่า
ยากยาก
อันนี้ไม่แมตช์นี้ไม่ได้ดูอ่ะแล้วก็อันนี้เหมือนกับอีกคนนึงมงก็จะเหมือนเป็นเลข1ซาร่ามองเลข2แต่หมายเลข78ก็เหมือนกับ เหมือนมงไปโดนเขาอ่ะก็ตัวยวบนิดนึง เอาเป็นหมายเลข3แล้วกันอ่ะ
หมายเลข3ครับ เฉลยนะครับ
หมายเลข3
โอ้
หมายเลข2
ยหมายเลข 2 ซาร่าเขาใบ้ให้นะครับเนี่ย
ซาร่ามองอยู่
ภาพที่6ครับ แชมเปี้ยนลีกนี่แบบนี้
เออ เตะออกไปแล้ว ขอเดาเป็นหมายเลข2แล้วกันเพราะว่าเหมือนมันบอลมันขึ้นน่ะคิดว่าน่าจะหมายเลข2
หมายเลข2นะครับ
อันนี้คือเดาแบบเดาเลยไม่รู้จะยังไง
<laughs> เดาล้วนๆ
เออ
หมายเลข2คือคำตอบที่ ผิดครับ
อีกละ เร่มมั่วไปหมดแล้ว
ดันไปิจ่ายเรียก ดันไปจ่ายเรียกนะ
มันหลอก ภาพที่7ครับ เสื้อแทบขาด
เออภาพนี้ เหมือน อีกคนหนึ่งน่าจะบังบอลอยู่บอลน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ทางปาเตใช่ไหมน่าจะ เอาบอลยาก น่าจะอยู่ประมาณแบบ หมายเลข2หมายเลข3นะไม่น่าอยู่หมายเลข1แต่สายตามันก็มองหมายเลข1อยู่ คือถ้าดูตำแหน่งอ่ะบอลมันถ้าบังขนาดนี้มันไม่น่าจะให้แบบ ปาเตมาแย่งบอลจากหมายเลข2 3ได้แต่ปาเตมันมองเลข1อย่างเงี้ย เอาเป็นหมายเลข3แล้วกัน
หมายเลข3
หมายเลข3แล้วกัน
ดูกันนะครับ เอ้ย
เอ้ยอันนี้คือเดา
<laughs>
ไอ้คือเดา ว่าแบบเหมือนต่างคนต่างไม่ได้บอลอ่ะเหมือนบอลมันน่าจะอยู่ไกลจากทั้งคู่อ่ะ
โอ้โห ดูตาของสองคนนี้ก็ไม่ได้มองจุดที่3เลยนะครับ ภาพที่8ครับ แต่ละคนนี่มองอะไรกันเนี่ย
โอ้สายตาก็1เนาะ ทุกคนมองไปที่1หมดเลยอะ1แล้วกันอันนี้คือแบบไม่วิเคราะห์แบบเหนือ เอานี้คือแบบเอาจากสายตาเลยแบบเพราะมันมาที่1กันหมด
คำตอบคือ โอ้โห
3
โอ้โหมันมองอะไรกันเนี่ย
บอลมันน่าจะไปแล้วนะผู้เล่นสเปอร์น่าจะแบบเตะไปแล้ว
<laughs> อยากรู้ว่ามองอะไรกันเนี่ย3คนเนี่ย โอเคครับภาพที่9ครับ
ภาพที่9อันนี้
แฮร์รี่เคน
มีแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนน่าจะเตะบอลไปแล้ว
มันแตะกระชากหนีป่ะครับ
เหมือนแตะไปแล้ว ขอเป็น1บอลไม่น่าจะอยู่ที่3เพราะว่ามันกำลังเตรียมวิ่งไปเอาบอลแล้วจริงๆไม่1ก็2อ่ะเดาเป็น1ดีกว่า
เบอร์หนึ่ง มันก็กระชากหนีนะทีมกระชากหนี
กระชากไปแล้วหรือไม่ก็ลอดขาไปแล้วไม่รู้จังหวะไหนแหละ
เบอร์หนึ่งคือคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้
ถูกต้อง
ยนี่วิเคราะห์ เยี่ยมไปเลย ภาพสุดท้ายครับ
ท้ายแล้วนะ ท้ายต้องไม่พลาด
ต้องไม่พลาด
ลังเลแล้ว
ใครวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้วกองหน้าที่ยังอายุน้อยอยู่ใช่จำชื่อไม่ได้แล้ว
ของแมนซิตี้นะครับ มามูดป่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าเขาถนัดเท้าถ้า วางเท้าแบบนี้วิเคราะห์แบบโปรด
<laughs>
มันน่าจะลูกโด่ง คิดว่าน่าจะเป็น เหมือน ไม่หนึ่งก็สามอ่ะ เออ แต่วางเท้าไม่ดีน่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งบอลน่าจะ
เหินนะครับ
บอลน่าจะเหินวางเท้าไม่ดี
<laughs>
อันหนึ่งแล้วกัน
ตอบหนึ่งครับ เฉลย
สองเลย
<laughs> อยู่กับพื้นเลย
บอลอยู่กับพื้นเลย โอเค
เดี๋ยวมาดูสรุปคะแนนครับ
โอเคครับ อันนี้ก็ทำมาหลายเวอร์ชันเนาะเพราะมีคนสนใจเยอะนะครับ แล้วก็ใครได้กี่คะแนนเนาะจริงๆผมว่ายากมากนะครับ คือผมก็ตอบผิดๆถูกๆนะครับ ลองดูแล้วใครก็ลองเล่นกันดูครับ คอมเมนต์กันมาดูครับ ได้กี่คะแนนแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ